อาปังอยู่ไหนนะ ไหนไปทำอะไร ตัดต้นไม้ทำความสะอาดรอบๆศาลให้ปังน้อยนะครับ เพราะว่าเขาชอบนอนเล่นแถวๆนี้ นี่แหละครับ ชีวิตวันหยุด ได้อยู่กับสิ่งที่เรารัก ได้ทำอะไรที่เราชอบ มันก็มีความสุขแล้วครับ วันนี้ไม่ได้ไปวัด แต่ได้ใส่บาตรตอนเช้าอยู่นะครับ เพราะว่าวันนี้กะว่าจะทำความสะอาดรอบๆบ้าน ให้ปังน้อยเขาได้วิ่งเล่น ได้มีที่นอนรอพ่อ เวลาพ่อไม่อยู่ จะได้ไม่ต้องมีงูมีอะไรนะครับ เขาจะได้นอนได้สบายใจ ก็ทำได้แค่นี้แหละครับ เพราะสถานที่มันไม่เยอะเท่าไหร่ เนี่ยต้นกระชายสวยไหมครับ ปังลองเอาหัวกระชายปลูกดูสวยมากๆเลย ดูสิครับ กำลังแตก